วันนี้นะครับจะมาสอนท่า plank ตั้งแต่แบบง่ายสุดนะครับไปจนถึงแบบยากสุดนะครับมี หก แบบด้วยกันดูให้จบเลยครับ Episode นี้สนับสนุนโดย Dina Black High Protein นมถั่วเหลืองผสมถั่วเหลืองสีดำเป็นโปรตีนจากพืชที่มีโปรตีนสูงถึง สิบสาม กรัม ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและฟื้นฟูกล้ามเนื้อน้ำตาลน้อยได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพช่วยให้อิ่มท้องนานอร่อยทานง่ายสามารถดื่มได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายครับ ใครที่อยากเล่นกล้ามท้องอยู่บ้านนะครับแล้วเล่นท่า plank เนี่ยบางทีก็ปวดหัวเล่นไม่โดนนะครับวันนี้จะ break down ท่า plank ให้เป็น หก ท่าด้วยกันนะครับ plank หก แบบตั้งแต่แบบง่ายสุดๆนะครับไปถึงแบบ advance มากดูให้จบแล้วลองทำตามดูครับท่า plank นะครับเป็นท่ามาตรฐานในการออกกำลังกายนะครับเพียงแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นผิดนะฮะว่าเราเล่น plank เนี่ยสังเกตดูไหมแทนที่จะโดนกล้ามท้องบางคนปวดหลังนะครับหรือว่าบางทีไปเมื่อยไหล่เมื่อยคอนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าท่า plank เนี่ยถึงแม้ชื่อมันจะเป็นท่ามาตรฐานก็จริงแต่มันเล่นยากมากนะครับเพราะว่าท่า plank นะครับถ้าเราเรียกว่าไม้กระดานเนี่ยคือลำตัวเราต้องตรงนะครับแต่ปัญหาคือการควบคุมกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายของเรานะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเลยว่าใช้กล้ามเนื้ออะไรบ้างนะฮะเริ่มจากมือของเราก่อนปกติทำท่า plank นะครับถ้าเราทำมือทำศอกแบบนี้เราใช้หัวไหล่ใช้กล้ามเนื้ออกแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณสะบักในการ balance ถ้าเราทำมือแบบนี้ก็ใช้กล้ามเนื้อคล้ายกันแต่มันจะง่ายกว่าทีนี้ไล่ลงมานะครับในการทำตัวให้ตรงเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อท้องเยอะมากนะครับซึ่งกล้ามเนื้อท้องของเรามันมีหลายมุมมันไม่ได้มีแค่กล้ามเนื้อซิกแพคมีข้างในมีข้างนอกที่สำคัญเลยเนี่ยมี hip flexor หรือกล้ามเนื้อช่วงเอวของเราด้วยนะครับซึ่งใช้งานเยอะมากๆในการทำท่า plank จึงไม่แปลกที่หลายครั้งเราทำท่า plank แล้วเคยไหมฮะทำแล้วเหนื่อยตัวมันก็จะเริ่มสั่นนะครับมันจะเริ่มแบบแอนตัวหรือโค้งตัวนะครับดังนั้นท่า plank เนี่ยให้จำง่ายๆครับมันไม่ใช่ท่าเล่นกล้ามท้องนะมันเป็นท่าเล่นทั้งตัวมันโดนตั้งแต่หัวไหล่แขนนะครับยันกล้ามท้องยันขายันก้นของเราเลยนะครับมันโดนหมดทั้งตัวแต่ถ้าฟังมาทั้งหมดนี้อยากได้สรุปสั้นๆนะว่าท่า plank ได้อะไรนะครับได้คำนี้ core stability ความมั่นคงของแกนกลางลำตัวแปลเป็นภาษามนุษย์ง่ายๆคือเล่นแล้วกล้ามท้องแข็งแรงไม่ปวดหลังครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการทำท่า plank หก แบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปทีละแบบเลยนะครับใครที่ทำไหวทำทั้ง หก อันเลยใครที่รู้สึกว่าข้อไหนมันยากนะครับก็ skip ไปก่อนได้โอเคมาดู plank แบบที่หนึ่งกันนะครับหลายๆคนจะคิดว่าท่า plank เนี่ยเราใช้ศอกทำที่มันง่ายที่สุดจริงๆไม่ใช่นะครับท่า plank ที่ง่ายสำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำว่าใช้มือทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวของเราเนี่ยนะครับมันติดกับพื้นลงไปใกล้กับพื้นมากๆเหมือนตอนที่เราใช้ศอกเนี่ยนะครับมันยิ่งหนักเนี่ยมันลงไปทำให้เราต้องเกร็งแกนกลางลำตัวเยอะแล้วบางครั้งเราเกร็งแล้วเราโฟกัสไม่ได้ทำให้ปวดหลังได้นะครับการที่เรายกระดับตัวขึ้นมาด้วยการทำ plank ด้วยมือเนี่ยมันทำให้มันง่ายขึ้นที่เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อท้องของเรานั่นเองครับทีนี้มาปู basic ท่า plank กันก่อนนะครับท่า plank ทุกแบบที่เราจะเรียนวันนี้เนี่ยมันจะมีพื้นฐานคล้ายๆกันนะครับอันดับแรกเลยนะคำว่า plank แปลว่าตัวตรงนะครับตัวตรงเป็นไม้กระดานนะครับดังนั้นนะครับเวลาเราทำท่า plank นะเราจะไม่แอนก้นแอนหลังอันนี้มันเหมือนท่า cobra นะครับซึ่งถ้าค้างไปอย่างนี้นานๆอาจจะปวดหลังได้สองคือเราจะไม่ทำก้นโด่งเหมือนภูเขานะฮะท่า plank ตัวของเราควรจะตรงทีนี้คำถามที่หลายๆคนมักจะเจอคือเราจะทำกี่นาทีดีนะครับบางคนเนี่ยจะไปแข่งกันทำ plank ห้านาทีการ plank นานๆไม่ได้แปลว่าคุณจะใช้กล้ามเนื้อท้องตลอดเวลานะครับปกติแล้วเนี่ยท่า plank ผมมีเทคนิคมาให้คือเราจะนับ ลมหายใจครับ เทคนิคในการนับจำนวนครั้งของท่า plank นะครับที่น่าจะทำให้เราเนี่ยทั้งได้หายใจและโฟกัสกล้ามท้องด้วยคือ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และหายใจออกเกร็งท้องเนี่ยครบ หนึ่ง รอบนับเป็น หนึ่ง rep นะครับซึ่งในท่า plank หนึ่งเซตสำหรับมือใหม่เราอาจจะทำ ห้า ลมหายใจสำหรับใครที่ปานกลางอาจจะทำ สิบ ลมหายใจสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้ยากขึ้นนะครับเราก็ทำไปเลย ยี่สิบ สามสิบ ลมหายใจ ข้อดีของการทำท่า plank แบบหายใจนี้นะครับอันดับแรกคือเราจะไม่กลั้นหายใจ อันดับที่ สอง คือทุกครั้งที่เราหายใจออกเนี่ยเราจะมีการเกร็งกล้ามท้องโดยธรรมชาติ อันดับที่ สาม คือปกติแล้วกล้ามเนื้อท้องคนเรามันมีด้านในด้านนอกนะครับด้านนอกเนี่ยคือ rectus abdominis คือ six pack ของเรานะครับจะได้ใช้เวลาเราเกร็งตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหายใจออกแล้วเขม่าท้องด้วยกล้ามเนื้อท้องด้านในหรือที่เรียกว่า transverse abdominis หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับมันจะช่วยหดนะครับเกร็งทำให้เอวของเราเนี่ยดูเล็กลงทำให้เราดูสมส่วนมากขึ้น และ core body หรือแกนกลางลำตัวมันจะแข็งแรงขึ้นด้วยครับทีนี้ยังไม่หมดนะครับสำหรับ basic ของการทำท่า plank เนี่ยมันยังมีเรื่องของช่วงหัวไหล่และคอของเราด้วยนะครับเราจะไม่ยักไหล่แบบนี้นะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าไหล่มันมาติดหัวอย่างเงี้ยเนี่ยทำผิดละนะครับให้กดหัวไหล่ลงลักษณะนี้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าทำท่า plank แล้วเมื่อยคอ มันมักจะเป็นเพราะว่าเราเงยหน้าทำท่า plank แบบนี้นะครับดังนั้นท่า plank ที่ถูกต้องคือเราควรต้องทำหัวให้ตรง ปกติตาของเราจะมองไปใกล้ๆกับมือ เพื่อให้เราเป็นเส้นตรงตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับอันนี้เป็นท่า plank ที่ถูกต้องครับเห็นไหมครับว่าแค่ basic ท่าแรกเนี่ยนะครับรายละเอียดมันเยอะมากนะครับมีตั้งแต่การคุมเรื่องของสะโพกนะไม่ให้มันแอนเกิน หรือว่าไม่ให้มันโด่งเกิน มีการคุมเรื่องของลมหายใจ มีการคุมเรื่องของไหล่และคอนะครับทีนี้พอเราพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อ step ที่ สอง กันนะครับพอเราทำ hand plank เป็นแล้ว เราค่อยเริ่มทำท่า plank แบบยากขึ้นด้วยการลดระดับตัวของเราลงมาเป็น elbow plank ก็คือใช้ศอกทำนะครับ elbow plank เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นเขาทำมืออย่างนี้ใช่ไหมครับใช้มือกดเข้าหากันอย่างนี้ เราจะลองเปลี่ยนใหม่นะครับการกดมือเข้าหากันบีบแบบนี้มันใช้กล้ามเนื้ออกช่วย ถ้าเราอยากได้กล้ามท้องเยอะให้เราแบมือออกแบบนี้นะครับแบมือออกแล้วไถตัวไปข้างหลังนะครับจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อท้องเยอะมากๆนะครับนี่เป็นการทำท่า elbow plank แบบที่ challenge หรือว่าแบบที่ทำให้มันได้ใช้กล้ามเนื้อท้องมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยท่าที่ สาม ที่เราสอนวันนี้มันคือการเอา สอง ท่ามา combo กันนะครับเขาเรียกว่า plank up นะครับก็เอาง่ายๆเลยคือจาก elbow plank เนี่ยนะครับขึ้นมาอึดขึ้นมาเป็น hand plank แล้วก็ลงไปนะครับเป็น elbow plank แล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับทำขึ้นลงนับเป็น หนึ่ง รอบนะอันเนี้ยเราสามารถทำ สิบ ครั้งหรือ สิบห้า ครั้งก็ได้แล้วแต่ความสามารถของเรานะครับสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาในท่า plank up คือ tricep นะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ tricep มันทำงานเราต้องดันตัวเองขึ้นมาจากพื้นนะครับมันก็จะใช้กล้ามเนื้อ tricep สองก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกของเรานะครับมันเหมือนวิดพื้นข้างเดียวเพราะว่าเวลาเราทำ elbow plank แล้วเราเอามือวางปุ๊บเราต้องดันขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้ออกเราจะทำงาน เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีหลายๆ option ในการเล่นกล้ามเนื้อไหล่และอกด้วยครับทีนี้ครับเราเล่นท่า plank แบบปกติไปละสามอันเนี้ยไม่ยากเท่าไหร่ที่จะยากขึ้นเนี่ยคือท่าที่สี่นะครับคือ side plank ซึ่งแน่นอนครับสำหรับมือใหม่ใช้มือก่อนจะง่ายกว่า side plank ด้วยศอกนะครับพอเรา side plank ด้วยมือสิ่งที่เราควรต้องทำก็คือว่าเราควรต้องหายใจและทำให้ตัวตรง ปกติถ้าเรา side plank ด้วยมือแล้วทำผิดก็คือตัวจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับให้เราดันตัวเองขึ้นมาปุ๊บเป็นเส้นตรง อันนี้คือถูกต้อง สำหรับท่า side plank นะครับกล้ามเนื้อที่ได้เนี่ยมันคือกล้ามเนื้อ oblique ท้องด้านข้างของเรา และกล้ามเนื้อที่เรียกว่า quadratus lumborum คือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างที่มันอยู่ด้านข้าง ใครที่ปวดหลังข้างเดียว แนะนำว่าให้ลองทำท่า side plank ดูแล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆเนี่ยจะช่วยทำให้แกนกลางลำตัวด้านข้างของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นได้นะครับภาพ side plank นี้จำให้ดีนะครับถ้าเราไม่ถนัดข้างไหนให้ทำข้างนั้นก่อน สมมุติคุณถนัดขวาเนี่ยให้ทำด้านซ้ายก่อนก็จะช่วยทำให้เกิด balance ขึ้นได้ เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ถือของข้างเดียว หรือนักกีฬาที่ยืนข้างเดียวลักษณะนี้นะครับคือเล่นกีฬาที่ใช้ซ้ายขวาไม่เท่ากันควรทำท่า side plank ครับทีนี้มาดูท่าที่ ห้า กันนะครับท่าที่ ห้า คือท่า single arm plank นะครับก็คือ plank ปกติ แต่เราเอามือขึ้นหนึ่งข้างแล้วเราค้างไว้ลักษณะนี้นะครับท่านี้เนี่ยสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่า rotational force นะครับ rotation แปลว่าการหมุน force ก็คือแรงนะครับมันเพิ่มแรงในการหมุน เพราะว่าทุกครั้งที่เราเอามือวางไว้ข้างเดียวเนี่ยตัวเรามันจะอยากจะพลิกลงมาลักษณะนี้เราก็ต้องเกร็งกล้ามท้องไว้เพื่อให้เรานิ่งนะครับการทำท่า single arm plank สิ่งที่คุณควรทำคือเราควรจะทำตัวให้นิ่งนะครับแล้วระนาบควรจะตรงนะครับไม่ใช่ว่าพลิกลงมาแบบนี้ท่านี้นะครับนอกจากกล้ามเนื้อท้องที่เป็นซิกแพคของเราเนี่ยมันต้องใช้กล้ามท้องด้านข้างนะครับและใช้สะบักด้านที่เราเอาวางเป็น support เนี่ยใช้งานหนักมากนะครับดังนั้นเหมาะมากๆนะครับสำหรับนักกีฬาหรือคนที่ต้องการเพิ่มพละกำลังข้างที่เราไม่ถนัดนะครับเช่นน้องๆที่ bench press แล้วข้างขวาแรงเยอะข้างซ้ายไม่มีแรงนะเล่นท่านี้นะครับสามารถช่วยได้ครับอ่ะท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับ ultimate level หก ของเรานะครับคือท่า single arm single leg plank โอเคเมื่อกี้เราทำท่า plank มือเดียวไปละทีนี้เนี่ยเราจะยกขาขึ้นด้วยนะครับสำหรับเทคนิคในการทำท่า single arm single leg นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราวางมือก่อน สมมติเราวางมือขวาไว้ แล้วเราก็จะต้องยกเท้าข้างเดียวกันกับมือที่ว่าง ก็คือยกเท้าขวาขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เกิดการ balance ตัวในแนวเฉียง ซึ่งใช้กล้ามเนื้อแทบจะทั้งตัวเลยนะครับไม่เชื่อลองไปทำตามดูได้ กล้ามเนื้อที่ใช้ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อส่วนที่เป็นการช่วยในการหมุนตัว น้องๆ คนไหนที่อยากจะต่อยหนักขึ้นนะครับน้องๆ คนไหนที่อยากจะส่งบอลแรงขึ้น นักรักบี้ที่อยากจะปาลูกบอล หรือใครที่จะต้องออกแรงเยอะๆ ที่ต้องบิดตัวเนี่ยควรต้องฝึกท่านี้นะครับ เพราะมันจะทำให้เราสามารถที่จะมีพละกำลังในเชิงการบิดตัวที่ดีขึ้นได้ ที่สำคัญเลยใครที่เล่นกีฬาปะทะเวลาโดนปะทะเนี่ยแล้วเราอยากจะรับแรงปะทะได้ดีขึ้นท่านี้นะครับจะช่วยคุณได้ครับ สรุปนะครับวันนี้เราได้ไป หก ท่าคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรก็ลองเอาไปทำดูนะ มีตั้งแต่แบบง่ายกลางยากนะครับแบบง่ายเนี่ยทำให้ถูกต้องคือหายใจเข้าหายใจออกประมาณ ห้า ครั้งสำหรับคนที่ปานกลางคนทั่วไปนะครับก็หายใจเข้าหายใจออก สิบ ครั้งต่อเซตนะครับส่วนใครที่เป็น advance แล้วสามารถที่จะเพิ่มลมหายใจหรือหายใจให้ช้าลงได้นะครับไปเพิ่มจำนวนเซตนะครับวันนี้เนี่ยเรามีchallenge ให้ทำน้องๆที่เป็นชาว Fitjunctions เนี่ยเรารู้ว่าคุณแข็งแรง ผมอยากให้คุณโชว์มาหน่อยนะครับว่าเราสามารถทำ single arm single leg plank ได้นานเท่าไหร่ ส่งวิดีโอมาติดแฮชแท็กนี้มานะครับ by Dina อยากให้เล่าเรื่องมานิดหนึ่งด้วยว่าเราเล่น plank ไปทำไมนะครับอยากจะเล่น plank ไปเพื่อแรงเยอะแรงน้อยนะครับเดี๋ยวพี่ฟ้าอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ นอกจาก Planking Challenge แล้ว เรายังมี Handstand Challenge ในเพจของ Dina Black ซึ่งแจกของรางวัลด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ให้เข้าไปกดไลค์เพจ Dina Black และดูรายละเอียดจากลิงก์ในแคปชั่นนี้เลยครับ Dina Black High Protein นมถั่วเหลืองผสมถั่วเหลืองสีดำที่มีโปรตีนสูงถึง สิบสาม กรัม เป็นโปรตีนจากพืชผสมถั่วเหลืองสีดำที่ให้โปรตีนสูงกว่าถั่วเหลืองทั่วไป ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเสริมสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ น้ำตาลน้อย ได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพ และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ